เหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อ๋อ
โอเค หยุดหัวใจไว้สักแป๊บหนึ่งถ้าเธอมีใจก็ให้เอื้อมมือและดึงฉันเข้าไปกอดทั้งที่ไม่ได้ตั้งรับมันจะรู้สึกดีเพราะว่ามีเธอข้างฉันถ้าอากาศมันจะร้อนชงน้ำแดงใส่โซดากดเปิดแอร์ให้เย็นๆนั่งแรงๆใส่โซฟาคุยเรื่องไปเที่ยวพาเธอไปดูโลมาตาผมเป็นอะไรไม่รู้สงสัยความรักจะโดนตาผมจะไม่หลงทางหรอกถ้าคุณเดินนำก่อนพาผมเจอทางออกที่จะท่องโลกรักถ้าผมได้เข้าไปผมจะไม่มีวันออกและทำไมวันนี้คุณบอกว่าเพลงผมมันโยกนักไม่ได้หวังตังค์ไม่ได้หวังโชคทรัพย์แต่วันนี้ผมยังไม่มีงั้นผมก็ขอโทษครับที่คุณถามผมว่าทำไมเพลงมันโยกนักและจะให้มันไม่โยกได้ไงแต่งมาจากคำว่าโคตรรัก
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอ